10 นาทีก็มีคุณค่า จงหันมาฟังธรรมเถิดจ้ะ สวัสดีจ้า กระผมบุคคลในสายธรรมประจำในสายบุญ วันนี้ก็มีเรื่องดีๆจะมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะ วันนี้จะมาในเรื่อง การนั่งสมาธิที่เห็นผลเร็ว ก็ขอให้คำบอกกล่าวของข้าพเจ้าเหล่านี้ พอเป็นในแนวทางให้กับท่านทั้งหลายด้วยเถิด ผิดตกตรงไหนอาจารย์ก็ขอโทษขออภัยไว้ณบัดนี้สำหรับท่านที่กำลังปฏิบัติธรรมนะ ส่วนท่านที่เป็นแล้วเก่งแล้ว ปล่อยผ่านได้เลยครับ ตั้งจิตของเราเนี่ยให้มั่นตั้งจิตของเราให้ดีๆ นั่งขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย หรือจะทับฝั่งไหนก็ได้ ตามหลักที่หลวงปู่ท่านบอกท่านกล่าวมานะครับ แต่ในหลักจริงๆแล้วสืบทอดกันมานานหลายครูบาอาจารย์ ให้เอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายนะ แต่จริงๆที่หลวงปู่ท่านบอกว่าจะเอาทับฝั่งไหนก็ได้ แล้วแต่เราถนัด เพราะไม่เป็นการทรมานให้กับตัวเองในการนั่งสมาธิ หลังตรง หน้าตรง หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ ใช้กลอุบายอะไรก็ได้ที่จะหลอกใจของเราเนี่ยให้สงบ ไม่ให้คิดอะไรที่ออกไปนอกเรื่อง แต่ถ้าเกิดใจเราเผลอคิดออกไป ก็ขอให้รีบดึงสติอันนั้นเข้ามาเช่นเดิม เอาจิตตั้งมั่นกับความผิดพลาดตรงนั้น เพ่งอีกทีสิ พิจารณาอีกทีสิ แล้วการนั่งสมาธิของเราจะนั่งตรงไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่จำเป็นว่าจะนั่งตรงนี้ นั่งตรงนั้น ตรงนี้ดีไหม ตรงนั้นสะอาดไหม ตรงนี้ฟุ้งซ่านไหม ตรงนี้อะไรเนี่ย ไม่ต้องเลย การนั่งสมาธิของเราเนี่ย ไม่จำเป็นว่าจะเป็นที่ตรงไหน ตรงไหน ตรงไหน ไม่จำเป็น ขอให้เรามีจิตตั้งมั่นอยู่ตรงนั้นก็คือ เห็นตรงนี้ถูกใจ เห็นตรงนี้ถูกตาเราแล้ว นั่งเลย ทำสมาธิเลย เราไม่ต้องไปสนใจสิ่งรอบข้าง เพราะว่าเราไม่ได้ไปนั่งเอาตรงนั้นมาเป็นสติ เราเอาในกายเรา เอาความ ผิดถูกต้องในครั้งนี้เป็นหลักวิชาการเป็นหลักเกณฑ์ในการพิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริง คือ เอาความสะดวกของเราตรงนี้เข้าทำเลยจ้ะไม่ต้องไปกังวลในเรื่องสถานที่นะเอาตรงไหนก็ได้ เพราะการนั่งสมาธิของเราเนี่ย ไม่ค่อยจำเป็นกับสถานที่เท่าไหร่ก็คือไม่สำคัญเลย แต่สำคัญที่จิตใจของเราต้องสงบ จิตใจของเราต้องมีสมาธิ และรู้อยู่เสมอว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิด สร้างบุญให้กับตัวเองเยอะๆถึงจะได้สมาธิรู้แจ้งเห็นจริงได้เร็วๆแต่ถ้าสมมติว่าเรานั่งได้ฌานแล้ว ได้สมาธิได้สติ หรือได้รู้แจ้งอะไรแล้ว อาจารย์ก็ขออย่าให้พวกเราไปหลงอยู่กับสิ่งนั้น ให้คิดดีๆให้นึกดีๆเพราะสิ่งเหล่านั้นน่ะกว่าคนจะได้มาน่ะ ยากนะ น้อยมากที่คนจะได้ แต่ถ้าเกิดได้แล้ว เราต้องรักษาไว้ให้ดี อย่าไปหลงระเริง กับสิ่งนั้นเด็ดขาด อย่าไปเพลินกับเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นนางฟ้าเห็น อะไรมากมายอย่าไปหลงเด็ดขาด สิ่งเหล่านั้นจะเป็นกิเลส จะหลอกให้เราไม่ให้มีสมาธิในการนั่งสมาธิ จะหลอกให้เราได้สมาธิ น้อยจะหลอกให้เรา ได้สมาธิได้แค่ชั่วคราว เพราะว่าเป็นมารจะมาหลอกเราก็เหมือนกับกิเลสแหละครับก็เหมือนกับกิเลสแน่นอน ไม่ใช่ว่าเห็นสิ่งนั้นแล้ว มาหลงตัวเองว่าเราเป็นผู้วิเศษสามารถเห็นนรกสามารถเห็นเทวดาสามารถเห็นอะไรอีกเยอะแยะ เห็นผู้ล่วงลับไปแล้วเห็นบรรพบุรุษของเราแล้ว อันนั้นไม่ดีนะถามว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันดีไหมครับอาจารย์เนี่ยไม่ดี เหมือนกับในทางที่เรารู้แจ้งเห็นจริงแต่เห็นนรกเห็นสวรรค์แล้วหลงไปเพลิน เห็นได้ดีแต่อย่าไปหลงเพลินกับสิ่งเหล่านั้นเด็ดขาด ถือว่า เราได้สิ่งนั้นมาได้ฌานมา ได้กับสิ่งนี้มาเป็นบุญของเราแล้วเราต้องรักษาบุญของเราเนี่ยไว้ให้ดีๆไม่ใช่เป็นผู้วิเศษ พอจะไปทำอะไรอีกมากมายไม่ใช่ อย่าไปหลงกับสิ่งนั้นเด็ดขาด นะครับ แล้วเขาจะดึงให้เราน่ะตกต่ำสิ่งนั้นจะดึงให้เราตกต่ำไม่ใช่ว่าจะเจริญไปข้างหน้านะไม่ใช่นะจะดึงพาใจเราตกต่ำลงมา บางคนหลงกับสิ่งนี้คิดว่าตัวเองวิเศษ เอาหลักความรู้เอาหลักวิชาเหล่านี้ไปทำมาหากินโดยการเปิดตำหนักบ้าง รับดูดวงบ้าง นั่งเพ่งดู กับคนอื่นบ้าน เปิดโต๊ะรับทำนายดวงชะตา เอาหลักวิชาการเหล่านี้ไปทำ ไปดู ไปทำหารายได้ ตรงนี้ผิดนะ ผิดมากๆเลย เพราะ ฌานเหล่านั้นเราได้มาจากพลังบุญของเรา เราต้องให้อยู่กับเราได้นานๆ ต้องเอามาให้ถูกหลักวิธี นะ ฌานเหล่านี้เอามาขัดกิเลสขัดเกลาของเราเนี่ยให้มันดีขึ้น ดังนั้นไม่ว่าคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย ถ้าเราได้ตรงนั้นมาแล้ว เอามาใช้ให้ถูกวิธีจะใช้ถูกจะใช้ให้ผิดวิธีอย่าง คนอื่นๆเขาทำกันนะ ถ้าสมมุติเราได้มาเอามาใช้การขัดเกลากิเลสของเรา เอาสิ่งเหล่านั้นมา ขัดเกลาเอาสิ่งเหล่านั้นมาดูมาถูมาไถมาทำความสะอาด เพราะว่าเป็นพลังบุญของเราถึงได้สิ่งเหล่านั้นมา เราต้องรักษาเอาไว้ดีๆ เป็นทางบุญเป็นหนทางบุญเป็นสายบุญของเราทั้งนั้นที่ได้มา นั่งทีไรได้ฌานทุกครั้ง เห็นสีแสงสีเห็นสีเสียง จิตเราต้องอยู่กับที่ตลอด ไม่ใช่เห็นแสง ตกใจ เห็นสีตกใจ ตกลมอากาศก็ตกใจ มีมดตายคันยุบยิบยุบยิบก็ตกใจ คิดว่าเป็นอะไร ไม่ใช่ ปล่อยเลย อันนั้นคือเรากำลังได้ฌานได้สมาธิ เรากำลังได้สมาธิลึกเพ่งลึกข้างในอ่ะ เราจะได้สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว จะรู้แจ้งเห็นธรรมอยู่ข้างในอยู่แล้ว ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปวิตกกับสิ่งเหล่านั้น เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะเป็นสิ่งที่ขวางเรา เดี๋ยวเราจะไม่ไปไหนมาไหนนะ การปฏิบัติธรรมอย่าให้ขาดใจต้องเป็นกลาง พูดจามีสัมมาคารวะ ยินดีกับพลังบุญของเรา เพราะว่าพลังบุญของเรานะ ถ้าได้สิ่งนี้มาแล้วนะ เราต้องรักษาไว้ให้ดี รักษาไว้ให้นานๆ และต้องปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ ควบคู่กันไป คุณถึงจะเจริญรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรืองแน่นอน ถ้าเกิดคนไหนที่ได้แล้ว คิดว่าตัวเองวิเศษ เพราะได้สิ่งนี้มาหลงระเริง แล้วเอาหลักวิชาการตรงนี้ไปใช้ในทางที่ผิด แล้วคุณจะตกต่ำแน่นอน จากคุณที่เคยปฏิบัติธรรม จากคุณที่เคยไปใส่บาตร จากคุณที่เคยไปทำบุญ ก่อนที่คุณจะได้สิ่งเหล่านี้มา คุณทั้งปฏิบัติธรรมอย่างซื่อตรง นั่งสมาธิของคุณก็นั่งได้นาน บำเพ็ญตนบำเพ็ญกุศลคุณก็ทำได้ แต่พอคุณได้สิ่งเหล่านี้มา คุณปล่อยปละละเลย แล้วสักวันสิ่งเหล่านี้มันจะเสื่อม มีเสื่อมแน่นอนจ้ะ เพราะว่าเราไปหลงอยู่กับสิ่งนั้น คิดว่าตัวเราวิเศษ ไม่ทำตามหลักบุญของเราที่เคยทำมาปล่อยปละละเลย นานๆทำครั้งหนึ่งอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ สิ่งเหล่านี้ มันจะเสื่อมไปในตัวของเขาเองมันจะเสื่อมสลายออกจากตัวเราเลยเพราะว่าเราไม่มีพลังบุญที่จะ ดึงโน้มสิ่งเหล่านั้นไว้แล้ว ดังนั้น ทุกอย่างอยากรู้เห็นอยากรู้เร็วอยากเป็นเร็ว ทำอย่างที่อาจารย์บอกหนึ่งเพ่งกสิณเพ่งอย่างมีสมาธิใครอยากเป็นเร็วคนหัดใหม่ๆนะฟังอาจารย์ไว้เลยว่า นั่ง จะนั่งแบบไหนก็ได้ตามหลักครูบาอาจารย์ท่านสอน ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายฝั่งไหนจะทับฝั่งไหนก็ได้ขอให้เราสะดวกขอให้เรา ถนัดกับสิ่งนั้นเพราะหลวงปู่ท่านสอนมาบอกว่า เอาตามที่เราถนัดนะ ถ้าเราไม่ถนัดเราไปฝืนแล้วมันทรมาน มันเมื่อยนั่งแป๊บเดียวก็เมื่อยนั่งแป๊บเดียวก็ปวดหลังขาชาอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไปฝืนกับธรรมชาติของเรา มันเป็นการทรมานดังนั้น หลวงปู่บอกว่าเอาตามความถนัดของเราเลยถึงจะเป็นการดี นะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆอาจจะใช้คำว่า พุทโธ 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 เข้าก็พุท ออกก็โธ หรือจะเป็นสัมมาอรหัง สัมมา อรหัง หรือจะเป็นยุบหนอพองหนอ ยุบหนอพองหนอ แล้วแต่เราจะเอาหลักวิชาการของครูบาอาจารย์นั้นมาเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มาหลงกลอุบายเนี่ยคือมาทำเป็นกลอุบายเนี่ยให้ใจเราเนี่ย มาเคลิ้มอยู่กับตรงเนี้ยมานึกรู้อยู่กับตรงเนี้ย จิตใจของเราถึงจะไม่ออกไปที่อื่น เรามานึกรู้อยู่ตรงเนี้ย แล้วอยากให้ดีไปกว่านั้นเราก็ต้องเพ่ง นั่งหน้าตรง เราลืมตาตอนแรกเราจ้องไปที่ตรงไหนเรา จ้องไปที่ตรงนั้นเลย จ้องไปเลยจ้องไว้ จ้องนานๆสักพักหนึ่งแล้วก็หลับตาลงหลับตาแล้วก็ให้สายตาของเรานะไปอยู่ในจุดเดิม จากในกรณีที่เราหลับตาแล้วให้อยู่ที่จุดเดิม หรือไม่งั้นเราก็ถอนสายตาออกมา ชำเลืองลงมาที่ปลายจมูกของเรา ชำเลืองลงมาที่ปลายจมูกของเรานะมามองดูปลายจมูกของเรา มองดูลม เม็ดลมไหลเวียนเข้าเม็ดลมไหลเวียนออก เม็ดลมไหลเวียนเข้าเม็ดลมไหลเวียนออกเนี่ยจะมีการไหลเวียนเข้าเวียนออกมันจะเป็นเม็ดสีดำๆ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 เนี่ยไหลเป็นทางเข้าปลายจมูกของเราเลย แล้วก็มีเม็ดดำๆดำๆดำๆเนี่ยออกมาจากปลายจมูกของเราอันนี้คือเป็นเม็ดสายลม เป็นเม็ดอากาศเราไม่ต้องไปตกใจนะว่าเป็นอะไรอะไรแปลกปลอมเข้าไปในจมูกของเราไม่ใช่ไม่ต้องไปคิดเลยอันนี้คือเป็นสายลมที่เรากำลังได้ อย่างตัวอาจารย์นั่งอาจารย์จะมีแสงสว่าง นั่งกลางคืนตีหนึ่งตีสองตีสามเงี้ยอาจารย์ก็จะนั่ง มันก็จะมีแสงสว่างขึ้นมาในจุด มืดๆตรงนั้นก็จะมีแสงสว่างเหมือนกับอยู่ กลางแจ้งกลางแดดยังไงอย่างนั้นเลยแต่ไม่ร้อนสบายนั่งแบบสบาย แต่ที่นั่งของอาจารย์ก็คือตอนสมัยตอนที่อาจารย์อยู่ที่ต่างจังหวัดอาจารย์ก็ยังนั่งอยู่กลางป่าช้า ทำไมต้องนั่งอยู่กลางป่าช้า ก็เพราะว่าหลวงปู่ท่านบอกว่าตรงโน้น สงบ สงบดีเพราะอยู่ต่างจังหวัดสถานที่สงบจริงๆคือป่าช้าแล้วอย่างหนึ่งหลวงปู่บอกว่า ลองไปนั่งอยู่ตรงนั้นดูสิว่าเราจะกลัวไหมจะเป็นคนกลัวผีสางนางไม้ไหมแต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นไม่มีหรอกนะครับตามที่ผมไปนั่งจนอะไรมาเนี่ยไม่เคยเห็นสิ่งเหล่านั้นโผล่ขึ้นมาให้เห็นเลยไม่มีครับ ไม่ต้องเชื่อเรื่องผีสางนางไม้นะเพราะว่าไม่เห็นมีตามที่ไปนั่งมา แล้วพอนั่งมันก็ยังมี เหมือนกับตกหลุมอากาศตอนที่อาจารย์นั่งก็เหมือนกับตกลมจะเหมือนกับหงายหลังอยู่เรื่อยๆแต่ก็ไม่หงายหลังนะเพราะว่าเรามีสติระลึกรู้อยู่ นะ ก็ขอให้ขยัน ฝึกกันทีละนิดทีหน่อยไปเรื่อยๆอย่างที่อาจารย์บอกถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหน ส่งข้อความมาคุยก็ได้ พิมพ์มาถามก็ได้ว่าจะ ปฏิบัติแบบไหนจะนั่งแบบไหนจะอะไรแบบไหนก็ได้นะเพราะว่าอาจารย์ให้คำปรึกษา และ ยินดีกับทุกท่าน ที่มาสอบถามได้ให้ความยินดีเลยแหละ บอกกล่าวได้เพราะว่าเป็นสายบุญ วันนี้อาจารย์มังกรก็เวลาหมดลงเพียงเท่านี้เอาไว้วันดีๆโอกาสข้างหน้าจะเอาเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับส่วนวันนี้อาจารย์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า